ปลาร้าไหนคือของวอ
โอ้โห
ถามทำไม
โอ้โหง่ายมาก
อุ้ยแก รู้เลยเหรออ่าน
อันนี้ง่ายมาก
อู้แกลองดูจำลองสถานการณ์จริงไหม
แน่
อาจจะเหนื่อยหน่อยนะถ้าเธอจะหา someone like me บอกได้เลยที่ไหนก็ไม่มี
เมื่อกี้เขาอยากให้แกดูนิ้วเลยข้อแรก
ไม่
เมื่อกี้เขาอยากให้แกดูนิ้วเลยวอ
โอเคอะ อันแรกดูออกอันนี้อะไรคือไหปลาร้า
นี่ไงกระดูกตรงนี้ไงเนี่ยกระดูกตรงนี้
อ่ะอันนี้
อันนี้คิดว่าเป็นอันนี้เลย
จริง ถูกต้องครับ
แล้วแกคิดว่าของแกคืออันไหนเยวอ
ผมมองไหปลาร้าตัวเองด้วย
ยินตอบอันนี้
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
โอ้ยโอ้
ไฟกูป่าวะ
มาดูกับตัวเองมาดูตัวเอง
เออว่ะอันขวาคือไฟกูนี่ว่ะ
อุ๊ และคำตอบ
แล้วมึงตอบอย่าดูนะตอบอย่าดูนะ
กูมีเหรอวะเฮ้ยขอเช็คไฟก่อนใช่ไหม
สรุปมั่นใจในคำตอบไหม
นี่แต่ว่าไฟมันมีเม็ดเดียวมีสองเม็ด ผมว่าอันนี้อะ
อ่ะแกเปลี่ยนคำตอบเหรอ
ไม่แต่อันนี้มันเป็นไหปลาร้ายังไงวะ
เรา
เป็นไหปลาร้าจากไอ้นี่ค่ะอีสาน
อ่ะอันขวาอันขวา
ก็คือก่อนจะกินต้องคน
อันขวา
แล้วเทไม่เล่น
ตอบ
แทง
เฉลยเข้าไปเฉลยเข้าไป
หนึ่งสองสาม
นี่ไง
แกไม่มั่นใจในตัวเอง
โอ้ไม่รู้ได้ไงวะว่ากูชอบ
네 앞에 있어줄 오직 한 사람.
ตั้งแต่ต้น
อะไรวะ
ไม่รู้ได้ยังไงอ่ะเฮ้ย
แกมาไม่รู้ได้ยังไงว่ามันมีไฝอยู่ตรงนี้
ไม่จำกล้ามเนื้อไหล่ได้
แล้วเป็นอะไรคิดว่าเขาลุกตัวเองมาเทียบ หรอ
เอาก็ไม่แน่ไงโอเคอันนี้คืออันนี้จะ
ให้ตอบวอไม่ได้ให้ตอบยิน
เป็นพร้อมบอได้
ฮะ
ดูแลต่อไปก็จะมีแค่
อ่ะ